มาโอเคต่อเนื่องครับผม มากับพ่อหนุ่มรัสเซียเมียตายอีกแล้วเฮ้ย ทหารรัสเซียป่ะวะ หรือทหารอเมริกัน เพื่อนมึงป่ะเนี่ย ฮะเพื่อนมึงป่ะวะ <laughs> โอเคไปโอ้โหเฮีย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ มันมาหากูแล้วเดี๋ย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 ว ทำไมมันเละเทะอย่างงี้วะเนี่ย ที่รถ ไปนี่ไปเหอะเฮียเสียเวลา ไปเคลียร์ให้หมดเร็วๆด่วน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 ตายตายตายซะ โอ้ยว่าใครยิงข้างหลังกูวะช่างแม่งเคลียร์ข้างหน้าก่อนแล้วกัน โอเค พ่อหนุ่มรัสเซียเคลียร์หน่อยเร็ว โอเคโอเค เด็กตัวหนึ่ง ไหนวะ ไอ้นี่ ผ่านไปได้ไงวะกู <laughs> เฮ้ย โอเค คุ้มกันอีกแล้ว มาวิ่งกันเข้ามา ตรงนั้นใช่ไหม <laughs> หัวแตกเลยมึง มีตัวเสือกตรงนู้นอ่ะ ตาย เฮ้ย สักทางเฮ้ย เข้ามาเข้ามา ขอหัวแม่นๆ โอเค ตายครับผม ยิงถึงแล้วเนี่ยถึงนะโอเคถึงอยู่50เดี๋ยวเลือดกูเลือดกู สัตว์เลือดกูแป๊บนึงมึงใจเย็นไอ้เหี้ย ถ้าช้าก็ได้ แม็กหมด ซ้ายขวาอะไรมึงเอ้ย เอาตัวนี้ให้เสร็จก่อนโอเค เพื่อนไปเคลียร์ดิเฮ้ย โอเคเรียบร้อย เลือดกูจะหมดแล้ว งั้นต้องไปต่อนะครับผม เคลียร์รีบเคลียร์โอเค หายเกลี้ยง เพิ่งจะได้สไนเทพมาพานหลังไว้ท่านผู้ชมนี่ โอ้โห แม่คอยชื่นชมแล้วกันยิงช่วยไอ้เหี้ยนี่ก่อน เอาเก็บแล้วเรียบร้อยโอ้ แตกหัว <laughs> ถ้า ตายมึงแต่ละตัวนี่โคตรเหี้ยเลยอ่ะ เฮ้ย Reload reload สิวะ ไปลุยต่อครับผม อุ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยได้ลองปืนใหม่แล้วกู เดี๋ยวนะนี่ไปดีไปดี ปืนกลเหรอปืนกลเหรอไอสัตว์ มาดิก็มาดิครับมาดิมีปืนโหดแล้วกู <laughs> M1 ติดสโคปมันเองโอเค โคตรชอบเลยแม่ง เฮ้ยหมาไอหมาเอาหมาก่อนเอาหมาก่อนค่อยเอาคนเฮีย reload โอ้โห เพื่อนหนึ่งมาเพื่อนหนึ่งมา ข้างบนเยอะ ถากเมื่อกี้ ลองของใหม่ ลองของใหม่ ตัวหนึ่งข้างบนนู้น มาเด้สัตว์ โอ้ชอบว่ะ M1 sniper ยิงดีมากเลย โอเคมาครับผม ตั้ง sniper <laughs> จริงๆ snipe ตัวเองก็ใช้ได้นะ มาใครใช้นี้ก็ใช้นี้เว้ย ใครวะ โอ้โนมีทนายด้วย ไม่ธรรมดา เอาของตัวเองได้ไหมเนี่ย ไอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นับถอยหลังเลยอีเวน มา เก็บไปอีกตัวหนึ่งครับผม เช็คซ้ายเช็คขวาก่อน ขวาไม่มีนะ มีในตรงเนี้ย ยิงเข้าไป หมดแม็กแล้ว reload ยิงเข้าไป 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 ยิงกูทำไมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยออกข้างบนนี้ด้วย ตรงไหนอีกไหมเนี่ยดูดีดูดี เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยพวกนี้ มาเร็วจริงๆ ค่อยๆเคลียร์แล้วกัน มาเรื่อยมาเรื่อยยิงไป ยิงไปครับผม ตัวสุดท้าย เก็บของแล้วไปต่อ อ่ะครับผมลุยต่อฮะ เยอะมาก เยอะมากจ้าเข้ามาเลย วิ่งเข้ามาโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ อือ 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 ตายไปซะ อือจะไม่ตายไอ้สัตว์ เฮ้ยประธานแล้วประธานแล้ว ยิงช่วย ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่โอเค ตาย เฮ้ยรถถังมาปะ เมื่อกี้ได้ไหม เก็บได้ไหม แล้วก็ไปไหนต่อ ยิงเขาที่หัวรถถังโอเคไม่ตาย <laughs> ตายยังไงมันต้องแตกดิเฮ้ย เออเหี้ยกูขอโทษเอาไป reload ก่อน มาเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน สารมะม่วงเงี้ยโดนยากยากโอ้ โอ้โห มาเข้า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 มาเลย ลูเกอร์ ลูเกอร์ก่อนแล้วกันตอนนี้ ใช้เท่าที่มีก่อน reload ถอยดิถอยดิกูจะเอา snipe เคลียร์ให้ เฮ้ยไม่ตาย หนึ่งทีหนึ่งทีโอเคแตกเรียบร้อย ไป โคตรชอบเลยแม่ง ส่งมันเท่มากเลย แปะระเบิดเข้าไปขอเราเอามา แล้วก็ มาครับผมลุย เข้าข้างในแล้วผมเอา sniper เก็บไปละเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละ ต้องได้สาดกระสุนกันอย่างมันเลยทีเนี้ย ตัวพี่บึกพี่บึกพี่บึกโอเค ทหาร เดินเหยียบไปเลย ไปเลยเหยียบไปแล้วกันนะ ขอข้ามไปแล้วกันนะเจ้าศพโอ้ มาเข้ามา reload กระสุนลูกดกแต่ว่าไม่ค่อยแรง ทหารตายกันเกลื่อนเลยแม่ง เฮ้ยเอ้ยเออ โอ้ย ระเบิดหน่อยแล้วกันเอาไป อุ้ย ช้าก่อนช้าก่อนโอเคตาย reload หัวเอ้ยไม่โดนไอเวรเอ้ย โอเคเก็บให้กู โอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้ติดไอ้เหี้ยแม่ง หาของหาของงูไดนาไมต์อีกแล้ว โอเคครับผมไปลุยต่อฮะ เอาแบบสัตว์รัวๆดีกว่า โอ้ยมาถูกงานมาถูกงาน มาถูกงานเรียบร้อย ค้น อ๋อเจอแล้วครับ เก็บมา ไม่เอาไปด้วยอ่ะ นี่มันทองนะเว้ย อุ้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะ ข้างในก็มี <laughs> เลียง เฮ้ยเข้ามาดิเฮ้ยอ๋อคุมกันล้างให้อยู่โอเคโอเคโอเค มาเข้ามามาเร็วๆเพื่อนเร็วๆกูยิงไม่โดน เปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนนี้บ้างเดี๋ยวมันร้องไห้ เช็คเคลียร์นะฮะ ระเบิดทาง เอาไปแปะไป ไปมา แล้วก็กดระเบิด วิ่งไปทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่กลัวตายเหรอวะ โคตรใจกล้าเลยแม่ง เลียงแม่งเลียงตัวมาเลยไอ้เหี้ย ขอกูคิวได้ไหมเอาไม่ได้แล้วมันเอาไปแล้ว มาแล้วครับผมพร้อมกับปืนใหม่โอ้โหเท่ว่ะเฮ้ย <laughs> ปืนระดับ Legendary นะฮะมาลองดูดิว่ามันจะโอ้โหไอ้เหี้ยหัวทีละหัวเป็นร้อยเลย แรงมาก โอ้โห โอเคแต่ว่าลูกไม่ดก นะแต่ว่าปืนแรงจริง ลูกไม่ดกเท่าไหร่แต่ปืนแรงมาก ตั้งปืนกลครับ มา คุ้มกันพื้นที่ มันมาเยอะมากเลยนะเนี่ย มาเลยเข้ามาเลย พวกเยอรมวยหัวคันมา ยิงเข้ามา ในเวลาล้างแค้นให้เพื่อนแล้วก็เมียของไอ้พ่อหนุ่มรัสเซียนี่ด้วยนะครับผม ยิงเข้าไป สาดกระสุนเข้าไปให้หมดครับผม เรียบร้อย รีโหลด โอ้โหมาเยอะมาก มาดิเข้ามาดิเยอะแค่ไหนกูก็ไม่หวั่นน่ะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาตายรีโหลด โอเค ออกจากปืนได้ครับผม หรือเปล่า ยังจับอยู่โอเคโอเค เก็บไว้เก็บไว้ หมาน้อยหมาน้อยไม่น้อยนะกูว่ามันใหญ่อยู่นะ มันใหญ่อยู่นะมันใหญ่อยู่นะเอ้ย หมาเวร มาเลยครับลุยเลยฮะ มาไปกันเลย อุ้ยไอสัตว์มาดิมาดิเฮียปืนกูแรงอ่ะ หัวหัวหัวของหัว เออ หัวหัวเอ้ยเฮียปืนแรงจัด <laughs> โคตรชอบเลยปืนนี้ จะจบเกมต้องมีให้กู ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ ได้กันทุกคน หาของอีกแล้วครับผมคนคุยคุย <laughs> เทเท เพื่ออะไรวะ หาเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วก็ไม่หาแต่แรกไว้ไหม <laughs> reload reload โอเคโอเคไปไป เจ็บจังเลย ปืนกูแรงไอ้เหี้ยบอกเลย มาเข้ามา reload เออเก็บไปสวย ช่วยๆกันทำมาหาแดกดีมาก โอ้ย ดักดักดักโด อันแน่อันแน่ สู้กูไม่ได้หรอกปืนกูแรงกว่า เออพนมเมกันเฮ้ยถือปืนเดียวกันเลยนะเราเนี่ย มาเลยมา เช็คเช็คโอเคไม่มีลงไป เฮ้ยมีเดี๋ยวโอเคโอ้ยสี่ตัวเลยเปลี่ยนปืน เคลียร์ทางให้กูหน่อยเพื่อนกู reload กัน ทำไรอ่ะ ยืนฉี่เหรอ ทำแล้วเองวะ โอเคไม่มี มันมาแล้วครับผม เฮ้ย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  หวัดดีเอาเฮ้ยเฮ้ยบักอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย ทำไมกูไปไม่ได้ ฮัลโหลทำไมกูไปไม่ได้ อ๋อ กูต้องให้เพื่อนเคลียร์ให้ โคตรเหี้ยเลยแม่ง ต่างคนต่างชมกันนะครับผม แม่งเอ้ยเหี้ยฝนตกไอสัตว์โอเค ผมต้องเพิ่มเสียงพูดนะครับผมเพราะว่า เสียงพูดอาจจะแรงหน่อยโอเคไปลุย มาแล้วเจ้าบอส ตัวสุดท้ายของ chapter พ่อหนุ่มสองคน เดินมาแล้ว เนี่ยฮะมอง เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ โอ้โห พ่อมึงตายเถอะ มึงยังกับไม่ทันเกียร์ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอ้โห อาวุธแม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย เวอร์เลยมึง มาจับเป็นคน ขอระเบิดได้ไหมระเบิดไป โอ้โหแม่งอึดไอ้เหี้ยแม่งอึด อึดจัด อึดจัดใช่ไหมเอาไป โอ้แม่ง final boss ไอ้เหี้ยอึดมากอึดมาก ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังกันแผง ปาระเบิดปาระเบิดเอาไป เหี้ยลูกกระจอกเต็มเลย เดี๋ยวเคลียร์ลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกเยอะมาก โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเยอะขนาดนี้นะ อ๋อนี่ไงมีของให้เติม resupply ได้ resupply ได้ กูหิวเลือดก่อนกูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง final boss ดีนะกูเอายาแพ็คใหญ่มา ระเบิดเอาไป ขอบใจเพื่อนที่ช่วยเคลียร์ให้กู มา มา มาเอาให้หมดแม็กไปเลย โอ้โห ข้างบนนี่อีก เยอะไปไหน ทีละ20ทีละ20เคลียร์เฮียเคลียร์รีบเคลียร์โอ้ยไอ้เฮียแม่ง โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนั้นมีกล่องอีกตรงนั้นมีกล่องอีกเดี๋ยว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 กูจะตาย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  โอ้กูจะตายแป๊บนึงมาแล้ว สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ทองใช้ทองโอเค มา เลย Flamethrower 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 มันจะเผากูแล้วมันจะเผากูแล้วเฮ้ย ไอ้เวรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันก็ใกล้บอสเกิน รีบเคลียร์รีบเคลียร์กัน เคลียร์เหี้ยให้จบ เลือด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 กู โอ้เดือดจัด ตามมาเพื่อนตามมาเพื่อนเร็ว ยิงมันยิงมันยิงมันจะตายแล้วจะตายแล้วไม่ต้อง reload แล้วเฮ้ยผิดปืนผิดปืนต้องอันนี้ เรียบร้อย cutscene แล้วโว้ย โอ้ย มันจบแล้วอนาควย เอ้าใครยิงวะ อ๋อพวกมึงยิงเองอ๋อ มันต้องตายอย่างนี้ดิ โคตรชอบเลย ตัวเหี้ยตายเนี่ย ทิ้งปืนเลยเหรอ นี่ต้องอย่างนี้สิวะ นะผมสงครามนะ เป็นสิ่งที่ไม่ดี